โอ้อันนี้เป็นห้างเลยตัวนี้ เป็นห้างโลละ800เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องเบิ่งอันนี้ครับอันนี้กี้โปม จักจั่นก็มีครับ แม่เป้งครับ พี่น้องเคยเห็นบ่น้อหมากกันนี่ หมากอิหยังครับแม่นี่
จ้า50 บาทจ้าพร้อมกินแล้วจ้า
หมากอิหยังบ่ครับ
หมากลูกท้อ
หมากลูกท้อบ่
หวานเนี่ยจ้ะ
สวัสดีแล้วก็สบายดีครับพี่น้อง FC ทุกๆท่านครับผมบ่าวหล่องอีสานพาเลาะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ครับ ผมสิพาพี่น้องเดินทางไปที่ตลาดบ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ อยู่ตลาดบ้านห้วยเดื่อนะครับเพิ่นจะจำหน่ายอาหารจำพวก อาหารป่านะครับของป่านะครับอาหารพื้นบ้านหลากหลายนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเดินทางไปเลาะไปชมครับสำหรับพี่น้องที่มักของป่าอาหารป่านะครับผมสิพาไปเบิ่งว่าอยู่ตลาดบ้านห้วยเดื่อนี่เพิ่นมีอีหยังนะครับมีหลากหลายบ่มีอาหารป่าแนวใดแน่นะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปนะครับ ติดตามแล้วก็ตามผมมาได้เลยครับ ครับสำหรับตอนนี้ผมกะมาฮอดที่ตลาดบ้านห้วยเดื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องซึ่งอยู่ด้านหลังผมนี่นะครับ ตลาดบ้านห้วยเดื่อนะครับจะตั้งอยู่ที่บ้านห้วยเดื่อนะครับตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อยู่ระหว่างจังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเส้นทางระหว่าง2จังหวัดนะครับถ้าพี่น้องเดินทางมาจาก จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ เป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปทาง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับออกจากอุดรธานีมากับประมาณเกือบ30โลครับพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องออกมาจากจังหวัดอุดรแต่ถ้าออกมาจากจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมุ่งหน้ามาทางจังหวัดอุดรก็ ระยะห่างจากจังหวัดหนองบัวกับประมาณเกือบ20กิโลนะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับเข้าไปชมไปเบิงไปย่างเลาะเบิงนะครับว่าที่ตลาดบ้านห้วยเดื่อนี่เพิ่นมีของป่าอีหยังแน่ครับมีอาหารการกินหยังแน่นะครับไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างเข้าไปเบิงแต่ละชุมนะครับแต่ละซุ้มที่เพิ่นจำหน่ายอาหารเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้คนสิหลายแน่จักหน่อยนะครับ คนอาจสิหลายแน่จักหน่อย เป็นมื้อวันหยุดพร้อมนะครับนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาเพิ่นแวะซื้อแวะหานะครับของกินอาหารป่านะครับ ช่วงนี้นะครับเป็น ฤดูฝนเนาะยังอยู่ในช่วงฤดูฝนเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ อาหารป่าของกินของหยังก็อาจจะหลากหลายแน่เนาะช่วงนี้เนาะนะครับเพราะว่าเป็นยามฝน ก็สิมีเบิดครับทั้งซ้ายทั้งขวานะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิมีหน่อไม้แน่นะครับนี่ขวามือผม หน่อไม้ป่านะครับ3 โล 100นะครับหน่อไม้ส้มก็มีพี่น้อง นะครับ ผักลำไย อันนี้จะเป็นเห็ดป่าครับ3 จาน 100เห็ดละโงกโอ้บานดอกใหญ่แท้
เห็ดละโงกครับ ซุ้มดอกบานดอกตูมซุ้มเห็ดเพิงทั้งนั้นครับเห็ดเพิง
ครับพี่น้อง FC เด้อผู้ใดมักเห็ดครับ ผู้ใดมักเห็ดเห็ดละโงกเห็ดผึ้งนะครับ หน่อไม้ก็มี นี่แหละครับอาหารป่าของป่า สารบ้านๆนะครับ ที่บ้านเฮา ซุ้มร้านค้าร้านขายเพิ่นก็จะมีหลายช่วงนะครับหลายซุ้มเนาะพี่น้องเนาะก็จะเป็นซุ้มติดกันไปเรื่อยๆนะครับติดกันไปเรื่อยๆก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับเป็นตลาดที่ใหญ่อยู่ หลักๆเพิ่นก็สิจำหน่ายของป่าอาหารพื้นบ้านล่ะครับ พื้นบ้านอีสานบ้านเฮาทั่วไป พี่น้องผู้ใดมักของป่าผ่านไปผ่านมาทางนี้มาแวะซื้อได้เด้อครับเด้อนะครับ หนองวัวครับพี่น้องโอ้ พร้อมนี่เสียบแต่เด้อพี่น้องนี่หนองบัว สายบัวก็มีครับ อันนี้เป็นหน่อไม้บงนะครับหน่อน้อยๆหน่อไม้บงหวาน อินทผลัมก็มีครับ กล่องละ100 ช่วงนี้ฤดูฝนก็สิเห็ดก็สิหลายเด้เนาะพี่น้องเนาะเห็ดป่าบ่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกเห็ดเผิ้งครับมีเบิดนะครับ นี่ ทางนี้ก็เห็ดครับนี่แมงดาครับนี่ แมงดานา ดาตัวผู้นะครับตัวละ20 บาทหอมเด้นี่ไปตำแจ่วนะพี่น้อง นะครับ โอ้นี่ตัวต่อ ตัวต่อก็มีพี่น้องฮังผึ้งฮังมิ่มก็มีครับ พี่น้องเคยเห็นบ่น้อหมากอันนี้ หมากอิหยังครับแม่นี่
พ่อจ้า50 บาทจ้าพร้อมกินแล้วจ้า
หมากอิหยังก่อครับ
มาลูกพ่อ
หมากลูกท้อบ่
หวานเลยจ้ะ พ่อกินกับข้าวจ้า
พี่น้องผู้ใด เคยกินบ่ครับนี่ แต่ผมเคยชิมอยู่มันสิหอมนะครับหอมหวาน
หวานจ้า
<laughs> หอมหวาน
ผัดป่นแหลมแซ่บ
หวานครับพี่น้องเพิ่นว่าหอมหวานนะครับ มะเขียบก็มีครับ ช่วงนี้หน่อไม้ก็สิหลายแหน่เนาะ อยู่นี่ก็มีสะตอเด้อครับเด้อมัดละ100มัดละ50หอยครับพี่น้องหอยนาเด้นี่นะครับ ต้มกินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บนะครับหอยนา นะครับ กินกับตำบักหุ่งนี่ได้การพี่น้อง ไปครับย่างส้มไปเรื่อยๆ ของป่า ผักนะครับผักรากหลังหญ้ามีเบิดพี่น้องผลไม้รากไม้นะครับ หมกฮวกหมกกบ โอ้อันนี้เป็นฮังเลยตัวนี้
ห่าง 800
เป็นฮังโลละ800เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ถูกถูกค่ะ
<laughs> ถือว่าถูกแม่นบ่แม่
ถูก เพราะว่าแม่ขาย
ถือว่าถูกโอ้ยพี่โตเป็นๆก็มีบัดนี้ มันบ่ตอดบ่ครับนี่ตอดอยู่แหล้วเนาะ
ตอดนั่นแหล้วคันไปบายมัน แม่ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
<laughs>
สรุปไว้
ตัวต่อเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักกิน หลักๆเพิ่นเอาไปเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่
เอาไปออมเอาไปแกงให้มันส้มก็ได้
อ๋อ อ่อมแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ
จ้า
เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ
ครับ FC ผ่านไปผ่านมา มักสะตอ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลอ้อยครับ เป็นของหวาน พี่น้องเบิ่งอันนี้ครับอันนี้จิโปม อาหารป่าโดยแท้ จักจั่นก็มีครับ แม่เป้งครับ ไข่มดแดง แม่เป้ง อันนี้หมูป่าครับบาดนี้ หมูป่า หมูป่า สำเร็จรูป พร้อมเอาไปผัดเผ็ด อันนี้เป็นปลาครับ เมนูหลากหลาย ปลาแห้งก็มีพี่น้อง หมากต้อง กระท้อนก็มี ผู้ใดมักกินส้ม <laughs> โอ้ ยาวอยู่พี่น้อง เหลืออีกบักไกลนะครับ เอา ผมสิพาย่างชม ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ นะครับ บ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ ได้ข้ามมาเที่ยวทางฝั่งไทยก็ลองแวะมาเบิ่งครับ อันนี้ตัวด้วงมะพร้าวเนาะพี่น้องเนาะนี่ โอ้ ตัวเป็นๆ เลยตัวนี้ น้องเอฟซีเคยกินบ่ครับนี่ ด้วงมะพร้าว กบก็มีนะครับ ลูกฮวกก็มี หนังงัวหนังควาย หนังควายครับพี่น้อง ปลาแห้งก็เป็นพวงงามแท้ <laughs> ขออนุญาตถ่ายรีวิวเด้อครับเด้อ เอาไปลงช่องยูทูบครับ <laughs> ครับ ช่องบ่าวหล่องอีสานพาเลาะครับ รีวิวเลาะถ่ายอีสานบ้านๆ เฮาเนี่ยครับ ผัก หมากอิหยังล่ะครับนี่ หมากเบน หมากเบน หน่วยจังซี่ตัวนี้ หมากเบน หมากเบน อินทผลัมครับ อันนี้หน่วยเป็นๆ เลย ผู้ใดมักกินแบบสดๆ นี่แหละครับ อาหารป่าของป่านะครับ อันนี้ก็หมูป่านะครับ เอานะครับ พาพี่น้องมาย่างเลาะชมเลาะเบิ่งนะครับ อันนี้คือตลาดบ้านห้วยเดื่อนะครับ นี่แหละครับ อาหารเพิ่นก็จะมีประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผู้ที่สนใจหรือผ่านมาเที่ยวทางนี้นะครับ มาแวะชมแวะเบิ่งได้เลยนะครับ อาหารตามที่ผมรีวิวให้เบิ่งเนี่ยครับ อันนี้หน่อไม้ เป็นถุงใหญ่เลย ช่วงนี้หน่อไม้หลายเนาะแม่เนาะ นะครับ ขออนุญาตรีวิวให้เด้อครับเด้อ <laughs> หน่วยใหญ่ๆ เอิ้นหน่อใหญ่ๆ พุ้น เอา ผู้ใดผู้มักหน่อไม้ เอาไปนึ่งไปแกง เห็ดก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง คือดอกใหญ่แท้ อันนี้ต่อเป็นถาดเลยครับ ถาดใหญ่ครับ ถ้าผู้ใดบ่มักเป็นถาดเพิ่นก็แกะไว้ให้แล้วครับ แกะไว้ให้เรียบร้อย ช่วงนี้ก็หมากลำไยออกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หมากลำไยนี่หากินง่ายอยู่ดอกพี่น้อง พันธุ์ไม้ต้นไม้ก็มีครับ ผู้ใดอยากได้ไปปลูก มีเบิดอยู่นี่ เอาเป็นว่ามื้อนี้หลักๆ แล้วนะครับ บ่าวหล่องนี่ก็มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าอยู่ที่ตลาดบ้านห้วยเดื่อนี่ เพิ่นมีอิหยังขายจำหน่ายแน่นะครับ หลักๆ ก็เป็นอาหารป่าของป่านั่นแหละครับ นะครับ หลากหลายเลย บ่ว่าสิช่วงนี้มันก็ฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นเห็ดป่าหน่อไม้นะครับ ช่วงนี้มีหลากหลายนะครับ
นั่งเบียดกันฮ้อน
หมูป่านี่ก็หลายพี่น้อง โอ้ หมูป่าเพิ่นก็หลายนะครับ ราคาก็สิประมาณ 100 200 ประมาณนี้ครับ อันนี้สิเป็นแมงจีซอนพี่น้อง แมงจีซอน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ข้ามไปทางฝั่งพี่น้อง สปป.ลาวนะ เดี๋ยวผมก็สิไปถ่ายรีวิวตลาดต่างๆ ให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมมีเวลาข้ามไปก่อนนะครับ นี่ครับ หลักๆ แล้วอยู่นี่เพิ่นก็จะมีเนี่ยครับ ปลานะครับ น่องงัวนะครับ หน่อไม้ มีเห็ดนะครับ หมูป่านะครับ นี่ อันนี้ก็หน่อไม้ส้ม มันใส่เป็นขวดไว้เลยนะครับ ตัวต่อนะครับ ก็มีพี่น้องเนาะนะครับ ที่นี่เพิ่นก็จะมีร้านอาหารพร้อมเด้อครับพี่น้อง มีร้านอาหารตามสั่ง มีร้านกาแฟ ร้านน้ำอิหยังนะครับ ถ้าพี่น้องมาแล้วหิวข้าวนะครับ มีร้านอาหารร้านหยังให้นั่งกินนะครับ บ่ว่าสิส้มตำนะครับ ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ ปิ้งกา มีเบิดละพี่น้องนะครับ เพิ่นก็สิอยู่โซนด้านนี้ครับ ร้านอาหารตามสั่ง ตำบักหุ่ง แมงจีซอน อันนี้แมงหยังน้อ แมงแคงน้อยบ่ จิโปม อยู่นี่ก็มีหนูพี่น้อง หนูนา ปลาไหลก็มีครับ เอี้ยนก็มี โตเป็นๆ ก็มี อันนี้ปลาสลิดครับผม ขออนุญาตรีวิวนะครับพี่
ค่ะ
<laughs> ลงช่อง YouTube ครับ
ค่ะ ปลาขาว
โอ้ อันนี้ปลาขาวนะ ช่วงนี้น้ำหลายเนาะครับเนาะ น้ำหลาย ปลาก็สิหลายพี่น้อง ปลาขาวไปลาบไปก้อย โอ้ แซ่บแท้เด้นี่ ครับ เนื้อวัว หนังวัว หนังควาย
ควายค่ะ
เอาไปจี่ยามหนาวคือสิคักอยู่พี่น้อง
จ้า
จี่ยามหนาว จี่หอมๆ กินกับข้าวเหนียว ป๊าด อันนี้ด้วงมะพร้าวพี่น้อง ดิ้นดุบดับดุบดับดุบดับ ทางนี้ก็สิเป็นปลาอีกครับ ขออนุญาตรีวิวด้วยครับแม่ ปลานางครับพี่น้อง ปลานาง ปลาหลด ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ อันนี้ปลากดไข่ครับ ปลาบึกก็มีตัวครับนี่ ปลาบึก ปลาตองนะครับ ปลาขาวไข่ โอ้ ไส้ปลาค่อพี่น้อง ผู้ใดมักไส้ปลาค่อก็มี อันนี้ก็ปลาคือกัน แต่ฝั่งนี้สิ อีกฝั่งนี้สิเป็นปลาครับ ปลาหลายอยู่นะครับ ปลาสลิด อ้าว ตอนนี้มันก็มีเห็ดเผาะอยู่ตัวนี้ เห็ดเผาะก็มีครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็จะสุดประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับตลาดบ้านห้วยเดื่อนะครับ เพิ่นก็สิมาสุดฝั่งนี้ จากขวามาซ้ายก็หลายซุ้มอยู่ครับ หลายซุ้มอยู่ ย่างจนเมื่อยพุ้นล่ะพี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดมักย่างมักเลาะก็จนเมื่อยพุ้นล่ะครับ ตลาดเพิ่นก็ใหญ่อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ บรรยากาศภาพรวมของตลาดบ้านห้วยเดื่อนะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวหล่องได้มาถ่ายทำให้เบิ่ง มารีวิวให้เบิ่งนะครับ อาหารก็มีหลากหลายอยู่นะครับ นะครับ หลายเติบก็สิถืกใจพี่น้องอยู่เนาะนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ หรือมีโอกาสได้ผ่านมาเที่ยวทางนี้นะครับ ก็แวะชมแวะเบิ่งได้ครับ เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ หลากหลายคือกันอาหารนะครับ
นี่บนแล้วบ่มาเอา เราบ่ไปไสมาไสตัว พักหั่นล่ะ
เป็นยังไงนะครับพี่น้อง บรรยากาศภาพรวมของตลาดบ้านห้วยเดื่อครับ พอที่ถืกใจพี่น้องบ่ครับ นะครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ บ่าวหล่องก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องเนาะนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับ คลิปหน้าบ่าวหล่องนี่สิพาเลาะไปชมทางใดนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ